สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการสอนนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการเทรด gap นะครับ gap คืออะไรนะครับ gap คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดปิดอยู่นะครับแต่คือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยตลาดจะหยุดวิ่งนะครับ ไม่มีการวิ่งใดๆเนาะแล้วกราฟมันก็จะวิ่งจนถึงวันศุกร์ตอนประมาณตี 3มันก็จะหยุดเสร็จแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์มีการวิ่งครับนะเสาร์อาทิตย์มีการวิ่งตลอดเวลาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปมาเราไม่รู้เรื่องนะฮะพอวันจันทร์ตลาดเปิดมาตี 5เนี่ยมันจะเกิดราคาใหม่เขาเรียกว่าราคาใหม่ที่มันขาดจากราคาเก่าเพราะว่าราคาเก่าคือปิดเมื่อวันศุกร์ตอนตี 3แต่เสาร์อาทิตย์มีการวิ่งกันอยู่และพอวันจันทร์โผล่มาอีกทีนึงอาจจะอยู่ข้างบนแล้วอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับในตัวอย่างนะครับ คือ ตลาดหยุดไปเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วตลาดเปิดมาในวันจันทร์เนี่ยปรากฏว่ากราฟมันไปโผล่ที่ด้านล่างครับนะฮะเดี๋ยวผมจะแคปให้ดูนะครับ นะฮะมาดูกันนะครับมาดูกันนะครับเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งโอเคนี่นะครับนี่คือวันศุกร์นะครับ นะฮะวันศุกร์ตลาดหยุดไปตอนตี 3นะครับ วันศุกร์ตลาดหยุดไปตอนตี 3นะครับทีนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็มีการวิ่งของมันไปนะครับปรากฏว่าวันจันทร์นะครับวันจันทร์ตลาดโผล่มาแล้วนะครับที่ราคาตรงนี้นะครับประมาณตี 5:30นะครับ นะฮะตี 5:30นะครับตลาดจะเปิดประมาณนี้ประมาณตี 5:30เนาะ นะครับพอเปิดเสร็จแล้วนะฮะปรากฏว่ากราฟมันโผล่ที่ราคาด้านล่างนะครับพอมันก็เกิด gap ช่องว่างนะครับ gap ช่องว่างนะฮะไอ้ตรงนี้คือราคา gap นะครับที่เป็นช่องว่างอยู่เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะฮะช่องว่างของราคานี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าโดยทาง ทฤษฎีแล้วนะครับทางทฤษฎีแล้ว มันไม่สามารถเชื่อถือได้หรอกนะครับมันไม่สามารถเชื่อถือได้และมันไม่มีสอนในตำราไหนนะครับไม่มีสอนในตำราไหนแต่ในหลักปฏิบัติที่ผมพบผ่านเจอมานะครับส่วนใหญ่แล้วเมื่อเกิด gap เนี่ย กราฟ Forex เนี่ยจะวิ่งขึ้นไปเพื่อซ่อมแซม gap จนสำเร็จนะฮะนั่นคือมันก็ต้องขึ้นไปแล้วก็ซ่อม gap ให้สำเร็จคือมันจะพยายามที่ไม่ให้เกิดช่องว่างตรงนี้ไม่ให้เกิด gap ช่องว่างตรงนี้มันต้องซ่อมกันโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่นวันศุกร์ตลาดหยุดโป้ง นะอันนี้หยุดแล้วนะวันจันทร์โผล่โพล่งมาอยู่ด้านล่างครับ นะฮะวันจันทร์อยู่ด้านล่างบางคนก็อาจจะเข้า buy ราคานี้ก็ได้นะครับเข้า buy ไว้เลยราคานี้โป้ง buy ไว้เลย เพราะว่ารู้ทั้งรู้ว่ามันต้องขึ้นไปปิด gap งั้นฉันก็เล่น buy ไปสิถูกต้องไหมก็ใส่ออเดอร์ buy ไปนะครับ buy นะฮะอันนี้เรา buy นะฮะ buy เดี๋ยวผมวาดก่อนนะ buy นะครับ buy ไปเลย เพราะเราคิดว่ามันจะต้องขึ้นมาเพื่อปิด gap ถูกต้องไหมครับ เราคิดว่ามันจะต้องขึ้นมาเพื่อปิด gap นะครับ โอเค ไปดูครับชั่วโมงต่อไปนะฮะ ลงมานิดหน่อยนะครับ ให้ใส่ไม้ buy เพิ่ม เราก็อาจจะใส่ไม้ buy เพิ่มก็ได้นะครับ ตอนที่มันลงมาเนาะ เราเฝ้ามันไง เราเฝ้ามันตั้งแต่ตี 5:30แล้ว เขาเรียกว่าตื่นตี 5:30ในวันจันทร์มาทำเงินภายในไม่กี่นาทีนะฮะ อันนี้ผมเปิด M15 นะ แสดงว่าแต่ละแท่งคือแท่งละ 15 นาทีนะครับ ก็ไหลไปต่อครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ นะ2ชั่วโมง ถ้าปิด gap คือตรงนี้ นะครับ ตรงไส้มัน ไม่ใช่ตรงไส้ตรงแท่งเทียน แท่งเทียนของวันศุกร์นะครับ แท่งเทียนของวันศุกร์นะครับ นั่นคือที่ต้องปิดเพื่อซ่อมเนาะ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป 2 ชั่วโมงผ่านไป 3 ชั่วโมงครับ เป็นไงฮะ แท่งละ15 นาที จะปิดได้ไหม เรามาลุ้นกัน จะปิดได้ไหม โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้ 4 ชั่วโมง นั่นแสดงว่าถ้าเราเทรดตอนตี 5เราก็จะนับไปอีก 4 ชั่วโมงเนาะ เราก็จะได้ปิดตอนประมาณ 9 โมง เราใส่ออเดอร์ buy ไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้ปิดไม้ buy เรานะครับ เราใส่ออเดอร์ buy ไว้ตรงนี้ ตอนประมาณตี 5นะครับ ใส่ออเดอร์ buy ไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้ปิดประมาณตอน 9 โมงเช้า ก็ happy นะครับ happy นี่เราเรียกว่า ตื่นตี 5นะครับ ตื่นตี 5เอาทำไมชอบเพี้ยนเป็น 0.5 วะเนี่ย นะฮะ ผมเป็นโรคนะครับนะ เทรด Forex นานจัด เทรด Forex บ่อยจัดนะครับ จนกระทั่งแบบเขาเรียกว่าไงนะ ใส่ทุกอย่างเป็นอันนี้หมดแล้ว นะครับ ก็ชัดเจนครับ ตื่นตี 5ใส่ออเดอร์ ใส่ออเดอร์กราฟก็วิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปใช้เวลามา 4 ชั่วโมงกว่าเนาะ เพราะแท่งละ 15 นาที นะครับ ก็ 4 แท่งก็ชั่วโมงหนึ่งเนาะ 1 2 3 4 ก็ 1 ชั่วโมง 1 2 3 4 ก็ 1 ชั่วโมง 1 2 3 4 ก็ 1 ชั่วโมงนะ ก็รวมเป็น 1 2 3 4 4 ชั่วโมงพอดีนะครับ ก็นับไปเนาะ 4 ชั่วโมงก็จากตี 5ไป 9 โมงเช้านะครับ ก็ 4 ชั่วโมงก็ได้ปิด gap เรียบร้อย นี่คือเทคนิคการปิด gap สอนแบบรวดเร็วนะฮะ ไม่ต้องฟังนาน ไม่ต้องไปยืดยาว ไม่ต้องไปน้ำนะฮะ เนื้อเน้นๆ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคนี้ได้เฉพาะวันจันทร์เท่านั้น ถ้าเกิด gap ในเวลาอื่น เกิด gap วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ เกิด gap จากข่าว เกิด gap จากอะไรก็ตาม everything jingle bell เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่สามารถใช้แบบนี้ได้ ไม่ควรดีกว่า ไม่ควรใช้แบบนี้ เพราะการซ่อมแซม gap เนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะวันจันทร์เท่านั้น ย้ำ ไม่ต้อง ฝากบอกต่อมือใหม่ด้วย ฝากบอกต่อคนอื่นๆด้วย ที่เขาอาจจะดูคลิปไม่จบ อาจจะแบบครบ พอฉันรู้แล้วว่าเล่นยังไง ฉันปิดคลิป และคนที่ดูจบเนี่ย ฝากเตือนคนเหล่านั้นด้วยว่า วันอื่นไม่ใช่ gap นะจ๊ะ gap มีแค่วันจันทร์เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ เทคนิค gap นะครับก็สามารถดูได้ใน time frame ตั้งแต่ M5 ขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเรายิ่งเห็น gap ถ่างเยอะๆ ห่างกันเยอะๆเลยยิ่งดี ถ้า gap buy ถ้า gap ไปโผล่ด้านบนก็ให้เล่น sell ถ้า gap มาโผล่ด้านล่างให้เล่น buy ในกรณีตัวอย่างนี้ gap โผล่ด้านล่างก็ให้เล่นขา buy เพราะมันต้องขึ้นไปปิด แต่ถ้าเกิด gap ไปโผล่ด้านบนก็ให้เล่น sell เพราะมันต้องลงมาปิด เข้าใจนะฮะสวนทางกันอย่างนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ